รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอุนารินทร์ชิมบุญค่ะ วันนี้นะคะรายการก็จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกค่ะ มากราบไหว้พระพุทธรูปที่สวยที่สุดในประเทศไทย ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าสวยที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือพระพุทธชินราชนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะพาไปที่วัดใหญ่ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ไปกราบไหว้พระพุทธชินราช พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา ไปขอพรกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเออยู่หน้าพระพักตร์ขององค์พระพุทธชินราชค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีความงดงามมากที่สุดในประเทศไทย และงดงามมากที่สุดในโลกนะคะ ต้องบอกว่าเป็นความประทับใจที่ได้มีโอกาสมากราบพระพุทธชินราชอีกครั้งหนึ่ง เอได้เคยมากราบพระพุทธชินราชหลายครั้งแล้วนะคะ และมีอยู่ในครั้งหนึ่งค่ะในปีพุทธศักราช 2547 ได้มีโอกาสมากราบท่านตอนที่เป็น ช่วงเวลาที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ ตอนนั้นได้เห็นตอนที่ท่านลงรักปิดทองเป็นองค์สีดำนะคะ และครั้งนี้ได้มากราบท่านอีกครั้งหนึ่งก็ เป็นองค์ทองคำเหลืองอร่ามค่ะ องค์ของพระพุทธชินราชนะคะก็จะมีการ หล่อขึ้นมานะคะ ตั้งแต่สมัยที่ต้องบอกว่าหลายๆคนจำไม่ได้ละ แต่ว่าเป็นยุคของพระมหาธรรมราชาพญาลิไทย ได้มีการสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ถึง 3 องค์ด้วยกัน นั่นก็คือพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดาค่ะ และวันนี้นะคะก็มากราบไหว้ ในเรื่องของการสร้างองค์พระพุทธชินราช มีตำนานเล่าว่าการสร้างองค์พระพุทธชินราชไม่ได้สร้างสำเร็จโดยง่ายนะคะ ต้องเป็นการสร้างโดยได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมสร้างและจิตอธิษฐานที่มีความมั่นคง จึงจะสามารถสร้างได้สำเร็จนะคะ ซึ่งก็วันนี้คนไทยเราโชคดีที่สุดที่ได้มีโอกาสมากราบไหว้พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองค่ะ ก็จะขอพร เผื่อแฟนรายการทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรายการ ถ้ามีโอกาสเชิญชวนมานะคะ ที่วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกหรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร แต่ถ้าไม่มีโอกาสค่ะ ปัจจุบันมีพระพุทธรูปจำลองขององค์พระพุทธชินราชนะคะ ที่วัดเบญจมบพิตรซึ่งก็สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็ถือว่าเป็นพระพุทธชินราชจำลองที่จำลองมาจากวัดใหญ่แห่งนี้เลยค่ะ พระพุทธชินราชนะคะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ค่ะ ก็หล่อด้วยทองสำริดขนาดหน้าตักกว้าง 5 ศอก 1 คืบ 5 นิ้ว สูง 7 ศอก ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ในโลกนี้เลยนะคะ เส้นรอบนอกพระวรกายอ่อนช้อย พระโขนงโก่ง พระเกศมาลาเป็นเปลวเพลิง พระหัตถ์มีปลายนิ้วทั้ง4เสมอกัน ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษเรียกว่าทีคังคุลี ซุ้มเรือนแก้วทำด้วยไม้แกะสลัก สร้างในสมัยอยุธยา แกะสลักเป็นรูปมกร ลำตัวคล้ายมังกร มีงวงคล้ายช้าง อยู่ตรงปลายซุ้ม และตัวเหราคล้ายจระเข้อยู่ตรงกลาง และมีเทพอสุราคอยปกป้องพระองค์อยู่สององค์ และในจุดนี้นะคะเออยู่ณเบื้องหน้าของพระพุทธชินสีห์ค่ะ ซึ่งพระพุทธชินสีห์ก็สร้างขึ้นในสมัยเดียวกันกับพระพุทธชินราชนะคะ ก็จะมีพระที่สร้างขึ้นมาพร้อมกัน 3 องค์ด้วยกันนั่นก็คือพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดาค่ะ และในช่วงนี้นะคะก็ต้องบอกว่าที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในหลายพื้นที่หลายบริเวณนะคะ เพราะฉะนั้นบางท่านที่มาค่ะ ก็ต้องสอบถามว่าพื้นที่ตรงไหนอาจจะมีการปิดนะคะ ปิดมีการบูรณะปฏิสังขรณ์แต่ในส่วนของจุดนี้นะคะที่เอมากราบไหว้พระพุทธชินสีห์ก็สามารถที่จะมากราบไหว้ขอพรได้นะคะ ใครที่อยากจะได้พรเยอะๆก็มากราบพระเยอะๆที่สำคัญต้องจิตสงบนิ่งผ่อนคลายเบาสบาย และขอพรจากท่าน ก็มีโอกาสขอแล้วสำเร็จเป็นอัศจรรย์ค่ะ เมื่อมาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารแล้วนะคะ อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่อยากจะให้มากราบไหว้เคารพบูชา นั่นก็คือวิหารของพระเหลือ หรือความเชื่อของเรานะคะ ก็สามารถที่จะมากราบท่านเพื่อขอพร ให้ทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จเหลือกินเหลือใช้ค่ะ เขาบอกว่านักธุรกิจนะคะ ก็นิยมที่จะมากราบขอพรท่านค่ะ และที่สำคัญวันนี้หลายๆคนมากราบบูชา ก็ขอให้มีความมั่งคั่งร่ำรวย เหลือกินเหลือใช้นั่นเอง ก็เดี๋ยวตามเอมาเลยค่ะ มากราบหลวงพ่อเหลือกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เออยู่ในวิหารของพระเหลือนะคะ หรือว่าเจ้าสัวเหลือกินเหลือใช้ค่ะ ในคติความเชื่อต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่ามีการสร้างพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา ขึ้นที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุแห่งนี้ค่ะ แล้วยังเหลือทองคำที่เหลือจากการหล่อพระทั้ง3องค์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ก็เลยมีการนำทองคำที่เหลือมาหล่อพระพุทธรูป ซึ่งก็ได้เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ นั่นก็คือพระเหลือนั่นเอง และพระสาวกของท่านอีก ซึ่งเป็น พระพุทธรูปยืนนะคะ ที่อยู่ด้านใน นี้นะคะก็คือพระเหลือนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมค่ะ มีโอกาสมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ แวะมาวัดใหญ่ แวะมาวัดพระศรีรัตนมหาธาตุแห่งนี้ก็อย่าลืมแวะมากราบขอพรพระเหลือ จะได้เหลือกินเหลือใช้กันค่ะ ที่สำคัญนะคะวันนี้ค่ะได้ไปกราบไหว้ขอพรที่วิหารหลวงพ่อเหลือค่ะ ความเชื่อก็คือไปกราบไหว้ท่านแล้วจะเหลือกินเหลือใช้ตลอดไปนั่นเองค่ะสำหรับคนที่ต้องบอกว่ามีรายได้ดี มีทรัพย์สมบัติดีแล้ว สิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีนะคะ ก็คือพลังกายที่ดี พลังใจที่ดี นั่นก็คือสุขภาพดีนั่นเองค่ะ และเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพนะคะสำหรับเอเองทุกวันนี้ดูแลสุขภาพเป็นประจำทุกวันด้วยอาหารเสริมเมกะพลัสถั่งเช่าแท้ 100% ค่ะ เพราะเป็นถั่งเช่าที่มีงานวิจัยรองรับ ก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ หันมาดูแลสุขภาพด้วยเมกะพลัสกันค่ะ ปีฉลูถ้าอยากให้ฉลุยนะคะ มาบูชาเทพเจ้าไฉสิงเอียะที่ปลุกเสกโดยพระอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ โชคลาภจะฉลุยตลอดทั้งปี เห็นเบอร์แล้วโทรสอบถามได้เลยนะคะ เอมีโปรโมชั่นพิเศษให้เลยตอนนี้ค่ะ
เมกะลับ plus คอดี้แอนลินจือ แคปซูลถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือขนาด 120 แคปซูล ราคาปกติ 6,000 บาท พิเศษช่วงแนะนำซื้อ 1 กระปุก แถม 2 กระปุก แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ 2 ชุด 6 กระปุก จากราคาปกติ 12,000 บาท ลดเหลือเพียง 10,000 บาทเท่านั้น รับไปถึง 6 กระปุก โทรด่วนตอนนี้ที่ 02-113-1388 02-113-1388 เมการาเฮอร์เบิลเครื่องดื่มสมุนไพรผสมถั่งเช่า ราคาปกติ 1,800 บาท โปรโมชั่นตอนนี้พิเศษซื้อ 1 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง สั่ง 2 ชุดรับเมการาเฮอร์เบิลไปอีก 1 กล่อง จากราคาปกติ 9,000 บาท ลดเหลือเพียง 3,600 บาทเท่านั้น โทรด่วนตอนนี้ที่ 02-113-1388 02-113-1388